สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีนะคะ ยังไม่สั่นกระดิ่ง <laughs> มีกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ ชาบัว ของแบรนด์ภูมิราภิรมย์ชาบัวเนี่ยหลักๆเลยคนที่อายุ 30 อัพขึ้นไปดื่มทานทุกวันนะจะลดในเรื่องของฮอร์โมนนะคะกลิ่นที่เขาเรียกกลิ่นแก่เนี่ยแหละ กินไปเรื่อยๆติดต่อกันประมาณ 1 เดือนนะคะกลิ่นตัวจะไม่มีแต่ดั้มแต่เดิมโบราณโบราณในดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์นะจะเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ดวงของในชาวราศีกุมภ์เนี่ยจะต้องบอกว่าหนูจะต้องเปลี่ยนแปลงนะบางทีแบบไม่อยากเดินทางอ่ะ อาจารย์จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวท้ายๆ หลอกเก่ง <laughs> หลอกเด็กเก่งมากเดี๋ยวท้ายๆจะบอกในชาวราศีกุมภ์เคล็ดลับในการเดินทางนะคะดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์เนี่ยคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของเบื้องบนด้วยถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นหมายถึง เดินทางบ้าง เดินทางเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จอาจารย์บอกเลยว่าเหมือนถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยคุณจะได้ไปที่ใดที่หนึ่ง นี่มันขึ้นรูปของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ปกปักรักษาคุณแล้วก็ต้องบอกว่าบางทีคุณจะฝันเห็นสถานที่ใดที่หนึ่งแล้วถ้าคุณเช็ค ถ้าไม่แน่ใจเช็คดวงก่อนเรื่องนี้ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง บางทีเนี่ย ฝันถึงสถานที่ใดที่หนึ่งสมมติฝันเห็นวัดวาอารามคุ้นชินพยายามเดินทางออกไปนะแล้วเราไปแบบไม่มีจุดมุ่งหมายไปแวะวัดใดวัดหนึ่งเนี่ยเราเข้าไปกราบไหว้บูชาให้อธิษฐานอย่างนี้นะคะหากข้าพเจ้ามีกรรมใดก็แล้วแต่หรือมีบุญใดอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะหรือวาระจิตของดวงวิญญาณใดที่เคยมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันขออโหสิกรรมให้ ต่อกันและกันแล้วก็กรวดน้ำลงที่ตรงนั้นนะลงที่วัด ต้นไม้ใหญ่ นะคะใต้ต้นไม้ใหญ่บริเวณวัดวาอารามมันจะเป็นการที่เราอโหสิกรรมอะไรบางอย่างเราไม่รู้ว่าภพชาติในอดีตเราได้ทำอะไรไว้เพราะฉะนั้นเราจะมีการแก้ปมพวกนี้มันก็จะเป็นรอยต่อทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของพลังของสิ่งที่ เป็น เรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติ เรื่องเกี่ยวกับบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัว เพราะในเรื่องของพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่กับตัวคุณค่อนข้างมาก เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ และในบางคนต้องบอกเลยว่า นึกว่าตัวเองจะถังแตกแล้ว จะต้องเอาเงินเก่ามาใช้เงินต้องแบบไปกู้เขาแล้ว อยู่ดีๆก็รอดเฉยก็มี เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นรอยต่อ อยู่ๆก็แบบพลิก มีคนมาช่วยเหลือมา support เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ถ้าชีวิตอยู่นิ่งอยู่กับที่พยายามเดินทางหน่อย เดินทาง ถ้าเกิดคุณดวงดีแต่คุณไม่ไปไหน คุณไม่ทำอะไรเลย ทำชีวิตเหมือนเดิม ทำงานกลับบ้านนอน ชีวิตก็จะดีแค่ไหนก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณดวงดีแล้วคุณดิ้นรน คุณใฝ่หา คุณทำตามฝัน หรือ ทำ คือต้องใช้คำว่าทำแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มันก็จะเจอในสิ่งที่ดี มันอาจจะเป็นการเดิมพันซะหน่อย แต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังไงเกี่ยวข้องกับในชาวกุมภ์นะคะ กุมนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางโดยตรงเลยนะคะ โดยตรงเลยนะ อ่ะ คุณราชันนะคะ ขายทุเรียนที่พันผักนะคะ ที่สงขลา ราศีกันเนี่ย ราศีกัน พูดไปยัง อ๋อ เมื่อวานลูก เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวาน นะคะ ขายทุเรียน ทุเรียนที่นู่นดังๆพันอะไรอะลูก นะคะ อาจารย์ก็อยู่จันทบุรีนะ ทุเรียนเป็นอะไรที่มหากาพย์ของชาวสวนมากนะคะ ยาเยอะเลี้ยงยากตายง่าย <laughs> ราคาดีทุกคนก็ใฝ่หานะคะดิ้นรนกันไปเนาะ สำคัญมากๆเนี่ย บางทีก็ ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีเนี่ยเราต้องไหว้เขาให้ดีด้วย บางคนสวนติดกันแต่สวนเขากับ พืชผล เกษตรงามของเราไม่ดีเลยก็มีนะคะ มีเห็นอยู่จริงๆทีนี้มาต่อในชาวราศีกันนะคะ เอาเถอะในดวงชะตาของท่านน่ะ บางทีอ่ะเหมือนมีคนทัก หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทักอยู่แต่ท่านไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยจะสวนกระแสทันทีจะต้องเหนื่อยมาก แต่ถ้าท่านเชื่อนะ ก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานมีจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เหนือความคาดหมาย แต่ถ้าตอนเนี้ย มันรู้สึกแย่ๆอยู่ ก็พยายามเปลี่ยนแปลง แต่บางคนบอกหนูไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยอาจารย์ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนจริงๆ อาจารย์ก็บอกว่าปรับเปลี่ยนเรื่องทิศทางของการนอนนิดนึงนะ สิ่งที่คิดอยู่นะ สมมติอุ้ยเส้นแล้วบอกเฮ้ยนอนทิศนี้แล้วแบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ลองปรับนิดนึงนะคะบางคนนะอาจารย์จะเล่าให้ฟังบางคนดวงแรงมากต้องใช้คำว่าดวงแรง ป่วยไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ป่วยไม่หยุดไม่หย่อนนี้ใช้ได้เฉพาะนะแล้วก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่อนข้างสูงด้วยอาจารย์บอกต้องนอนทิศตะวันตกกลับไปนอน เขาก็กลับไปนอนกลายเป็นหายป่วยไปก็มีนะคะหายป่วยไปก็มีแล้วก็อย่างในบางคนบางทีอาจารย์เป็นเองนะคะ ไหนลองนอนเองบ้างสิ <laughs> ทิศตะวันตกไม่ต้องนอนเลยลูกโอ้โหสนุกสนานนะคะเหมือนแบบ บนหัวนอนเรามีป่าช้าอะไรประมาณนี้คือแบบมีเรื่องราวเยอะมากอันนี้ก็เหมาะกับบางคนเท่านั้นนะคะซีซัวก็ไม่ได้เนาะโบราณว่าไหวนะคะเอาละในชาวราศีกุมในเรื่องของความรักนะถ้าเกิดมันมีความรักที่เป็นความรักที่อดีตแต่เราอ่ะมันจะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาและยิ่งช่วงเนี้ยอยู่ๆไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตค่อนข้างมากหรือเป็นภาพจำตรงนี้ในบางคนเป็นนะคะก็คือ เลิกกับแฟนนานแล้วแต่ยังฝันถึงอยู่อย่างนั้นเขาเรียกขวัญเนี่ยขวัญของเรายังอยู่ตรงณที่นั้นบางคนอยู่บ้านเก่าเคยอยู่ด้วยกันกับครอบครัวเป็นหลายๆสิบปีพอเลิกรากันไปอยู่ที่ใหม่เป็นนานและ10 ปีก็ยังฝันถึงว่าอยู่ที่เดิมนั้นทุกค่ำคืนลึกๆจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีโอกาสได้กลับไปคืนดีกันนะเพราะขวัญมันยังอยู่นะคะขวัญมันยังอยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหากับคนที่มีครอบครัวใหม่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีถ้าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ได้เคยคุยกับ ท่านเป็นอิสลามนะคะเราจะเรียกกันว่ามะอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้าในศาสนาอิสลามเขาจะมีการทำพิธีเพื่อหักกันด้วยนะหักในเรื่องของกับรักเก่าไม่งั้นเนี่ยปัญหามันจะมาอยู่กับรักใหม่เนี่ยไอ้คนปัจจุบันเนี่ยก็จะแบบ น่าสงสารไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปดีกันตอนไหนเนี่ยมันน่ากลัวอย่างเงี้ยนะคะมันซับซ้อนเรื่องของเกี่ยวกับเวรกรรมและบุญเนี่ยนะคะก็ต่างฝ่ายก็ต้องอโหสิกรรมให้ต่อกันและกันในชาวกุมก็จะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนหน่อยเพราะเป็นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวพันกับดวงชะตานะคะเอาละฝากประมาณนี้ในชาวราศีกุมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็มี ประสบการณ์ในด้านใดนะคะเกี่ยวกับเรื่องทางจิตวิญญาณก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวอาจารย์มาอ่านดูนะคะหรือไม่ก็ บางทีแต่แอดมินเขาจะเป็นคนตอบอาจารย์ก็จะมานั่งไล่ดูที่หลังนะคะ